บายดีทุกคนทุกคนวันนี้เราจะไปส่งร้านเนาะเดี๋ยวร้านก็ไปหาเก็บดอกไม้แล้วไปขอตาม ตามบ้านต่างๆนะ เพราะว่าเพื่อจะไปไหนนะคะ
ไปโรงเรียน
เอาเอาดอกไม้ไป
ไปไหว้ครู
อ๋อเอาดอกไม้ไปไหว้ไปไหว้ครูเนาะ ที่จริงก็บอกกันแล้วว่าเอามาคุงแต่กะ เอามาคุงเอาย่างตอนนี้ได้ดอกไม้แทนนะมาเดี๋ยวเราจะไปส่งมัน เดี๋ยววันนี้จะไปส่งร้านไปโรงเรียนจ้า ไป อย่างขากร้านกันได้มาค่ะ
สีชมพูสีชมพูสีชมพู
เออสีชมพูสีชมพู โอ้ยเหลือแต่กางเกง ไม่สีชมพู ดอกไม้ก็สีชมพู
สีชมพู ขวดน้ำสีชมพู
โอ้ยสีชมพูทุกอย่าง
แม่ใส่เสื้อสีชมพู
เออ แม่ก็ได้เสื้อสีชมพู ทีมสีชมพูยกเว้นเราเด้อ เอาไว้ เอาไว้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 พ้นตื่นแต่เช้า
บ่ได้พอสิบนาทีดอกเต็มรถแล้ว
อะคนตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าแต่แท้เดียวนี่หึตื่นแต่ตีห้าพู กวนทุกคนเลยเนาะ
ว่ามันสิซอยนี่คันมวยปูนมีปูนบ่ได้ซอยได้
เวลาเพิ่นตื่นไป้าป้า
ว่ามันสิซอยจริง
ใกล้ๆแป๊บเดียวเอง นั่งรถไม่ถึงสองนาที ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> มีร้านสองคนเนาะ วันนี้ก็ไปส่ง ไปส่งร้าน ให้ตังค์ไปโรงเรียนยี่สิบบาทพอ <laughs> ใช่ไหมเบียร์
ใช่
เนาะ แล้วเหลือไหมคะ
ไม่เหลือ
เหลือบ่
ไม่เหลือ
บ่เหลือเลย โอ้ย
เหลือวันละห้าบาท
เหลือวันละห้าบาท โอเค คนทางไปโรงเรียน ทางไปเรียนของ น้องเบียร์ แป๊บเดียว เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆ บรรยากาศ บรรยากาศไปโรงเรียน มีภูเขาพร้อมเนาะเบียร์เนาะ บรรยากาศ
เขา
บรรยากาศดี แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสสักครั้งที่จะได้ขึ้นไปในภูเขา
อืม
<laughs> มาแต่ละเทื่อบ่ บ่ได้มาเที่ยวมาแต่ธุระ นี่เนาะทางไปโรงเรียนโรงเรียนของน้อง ถึงแล้ว นี่คือเป็นโรงเรียนของหลานเราเองเนาะ อันนี้เป็นห้องอีหยังเนี่ยเนาะ
เรามีที่สนาม
อ๋อ
สนามเอาไว้เตะบอล
ไป อ๋อ มีพี่อันนี้เขาดูแลพร้อมเลยเด้อ
อันนี้สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ โอ้ย
เราจะไม่เขา
เบียร์ได้มา เบียร์ได้มาไหว้บ่
จ่ายมาวายบ่ทุกวัน
อ๋อ บ่ทุกวัน
อืม เพราะว่าเขาอันนั้นล่ะ
ไป กระเป๋าไป ได้ จ้ะ สวัสดีค่ะ ไป ส่งหลานไปเรียน อีกแป๊บหนึ่งจะมาเชียร์ มาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยว จะพามาเชียร์กีฬานะเพิ่นบอกว่าคันอาหลอดบ่มาเชียร์นะน้องเบียร์จะวิ่งบ่ค่อยได้เพิ่นว่าคันเห็นอาหลอดมาได้เนี่ยโอ้น้องเบียร์จะวิ่งไวขนาดนะทุกคนเดี๋ยวจะเบิ่งกันเลยนะว่าจะพาเพิ่นเชียร์ รถรถ นี่เด้อทุกคนมาเบิ่งเขาซ้อมเนาะ มาเบิ่งร้านซ้อมร้านบอกว่า อย่าลืมมาเบิ่งขอยได้แหละที่สำคัญเนาะน้องก็มาซอย ก็มาเชียร์เอื่อย พี่เบียร์สู้สู้พี่เบียร์สู้สู้ แม่นบ่หึ ผู้ ร้านก็ได้ มาเบิ่งเขาซ้อมเนาะเต็มพุ่น บ่เห็น บ่เห็น เบิ่งร้านซ้อมร้านบอกว่าอย่าลืมมาเบิ่งข่อยได้
อันเดอันเด อันเดแม่สีแดง
อยู่ฝั่งนี้บ่
อันเดนั่งอยู่สีเขียว
อ๋อ
ยืนอยู่ยืนอยู่
เห็นบ่ มาเบิ่งร้านสอง มีคนเชียร์ คนเชียร์ โอ้ย อะตุ้ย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 อะตุ้ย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  เนาะ ซ้อมแข่งโอ้ มาเลย ดูพี่เบียร์วิ่งมาหาแล้วโน่นโน่น
วิ่งยัง มาน้องเบียร์มาคนเดียวมาเร็ว วิ่งยัง
วิ่งหรือยัง
วิ่งหรือยัง ฮะ
อ๋อ
ยังไม่ทันวิ่ง
อ๋อ
น้องเบียร์เล่นกับเพื่อนอยู่เมื่อกี้ อ่า
อ่า เราอามือไทย
เอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก็
เฮ้ย
น่าจะแข่งนั่งรอสักแป๊บ
เออเอาแม่นั่งรออยู่นี่นะเผื่อคุณครูอ่ะ
อ๋อ
โอเค
บอกคุณครูว่าแม่มาดูเฉยๆ
ไปไป เออไปไปไป
โอเค
มันนอกภายในโรงเรียนแบบนี้เลยทุกคนบางทีล่ะ มีปลูกชะอมมีดอกไม้เครื่องเล่นเต็มเลยแถวนี้ ทุกคนบรรยากาศภายในโรงเรียนนะกะเห็นเป็นภูเขาเห็นติล่ะเบิ่งติล่ะ น่าอยู่มากๆเลยเนาะแบบโรงเรียนแบบ ตามแบบตามจังหวัดต่างๆเนาะทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นภูเขา อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ อ่ะโรงเรียนบ่อนเด็กๆ อืม ไปเชียร์ พี่เบียร์สู้สู้พี่เบียร์สู้สู้เออพี่เบียร์สู้สู้พี่เบียร์สู้ตายเออ กำลังกำลัง อันนี้คือเขาจะซ้อมกีฬาสีกันเนาะเพราะว่าจะ ไปแข่งกีฬาสีแต่ละโรงแต่ละโรงเรียนนะ